ร้านเพชรทองโกลวบาเล่จำหน่ายเครื่องประดับเพชรแท้พลอยแท้สินค้ามือสองหลุดจำนำ งานเก่า งานโบราณ พร้อมใบเซอร์ ใบรับประกันทางร้าน มีบริการส่งด่วน Ems และลงทะเบียนรับประกันถึงมือท่านอย่างปลอดภัยหายห่วง พิกัดร้านแม่กลองสมุทรสงคราม นัดรับได้ที่ Globalecaffe กทมรับได้ที่ เจเจมอลล์จตุจักร
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับต่อเพชรทองโกลวบาเล่ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ แปดสิบสี่ ของเราแล้วนะคะ เพื่อนๆพี่ๆสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้จากช่องที่อยู่ข้างล่างนี้เลยนะคะ หรือแอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้ที่ คิว อาร์ Code นี้ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ หก สอง เจ็ด แปด เก้า สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง นะคะ พร้อมแล้วรับชมสินค้ากันเลยค่ะรายการที่หนึ่งต่างหูเพชรซีกจั่น ทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนัก หกจุดห้า กรัม ขนาดหน้ากว้าง หนึ่งจุดหก เซนติเมตร ราคา สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ต่างหูเพชรซีกจั่น ทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เสน่ห์แห่งความคลาสสิกที่สะกดทุกสายตา เผยความงดงามเหนือกาลเวลากับต่างหูเพชรซีกจั่น ตัวเรือนทองคำแท้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่รังสรรค์อย่างประณีต เพื่อสะท้อนถึงความสง่างามในทุกมิติด้วยดีไซน์หน้ากว้าง หนึ่งจุดหก เซนติเมตร ที่พอเหมาะพอดี เพิ่มความหรูหราและเสน่ห์แบบไทยดั้งเดิม แต่ยังคงความร่วมสมัย จุดเด่นที่ทำให้ต่างหูคู่นี้พิเศษ ด้วยตัวเรือนทองคำแท้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แข็งแรงทนทาน พร้อมประกายหรูหราที่ไร้ที่ติประดับด้วยเพชรซีกเอกลักษณ์แห่งความงามที่สะท้อนถึงงานฝีมือเหนือกาลเวลา ด้วยดีไซน์หน้าต่างหูกว้าง หนึ่งจุดหก เซนติเมตร ออกแบบให้เหมาะกับทุกโอกาสสวมใส่สบายและดึงดูดทุกสายตาต่างหูเพชรซีกจั่นไม่ใช่แค่เครื่องประดับ แต่ยังเป็นตัวแทนของความสง่างามและรสนิยมอันล้ำค่า เหมาะสำหรับผู้ที่หลงใหลในความงามที่ไม่ซ้ำใคร ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท สนใจสินค้าสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะ ทางช่องทาง ไลน์แอดหรือ Facebook ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ รายการที่สองจี้ล็อกเก็ตรัชกาลที่ห้าและพระนางเรือล่ม พระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ ทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับทับทิมแท้ ขนาดรวมตะขอ สองจุดเก้า คูณ สี่จุดเก้า เซนติเมตร น้ำหนัก สิบสองจุดห้า กรัม ราคา สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ล็อกเก็ตรัชกาลที่ห้าและพระนางเรือร่ม ความงามแห่งประวัติศาสตร์บนเรือนทองคำแท้ รังสรรค์ความทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์และความสง่างามเหนือระดับกับจี้ล็อกเก็ตภาพรัชกาลที่ห้าและพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์หรือพระนางเรือร่ม ตัวเรือนทองคำแท้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประดับทับทิมแท้ เพิ่มความโดดเด่นและหรูหรา รายละเอียดที่สะท้อนความงดงามจี้นี้ประกอบด้วยตัวเรือนทองคำแท้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แข็งแรง เปี่ยมด้วยคุณค่าเหนือกาลเวลา ประดับด้วยทับทิมแท้เพิ่มความวิจิตรด้วยอัญมณีสีแดงล้ำค่า สัญลักษณ์แห่งความรักและพลังบวก ขนาดรวมตะขอ สองจุดเก้า คูณ สี่จุดเก้า เซนติเมตร ดีไซน์พอดีสะดุดตาแต่สวมใส่สบายเพิ่มลุคให้กับเสื้อผ้าของคุณ จี้ชิ้นนี้ไม่เพียงเป็นเครื่องประดับแต่ยังเป็นสัญลักษณ์แห่งความเคารพต่อประวัติศาสตร์ไทยและบุคคลสำคัญในอดีต เหมาะสำหรับผู้ที่หลงใหลในความงามอันเปี่ยมด้วยความหมาย เลือกจี้ล็อกเก็ตเพื่อสะท้อนรสนิยมที่เหนือระดับ หรือมอบเป็นของขวัญอันล้ำค่าสำหรับผู้ที่รักในประวัติศาสตร์และความงามแบบไทย ความทรงคุณค่าที่ควรค่าแก่การครอบครอง ราคาอยู่ที่ สามหมื่นสองพันห้าร้อย บาท สนใจสินค้าสอบถามเพิ่มเติมได้ค่ะทางช่องทาง ไลน์ แอดหรือ Facebook ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ